สภาพแวดล้อมต่างๆจะทำให้ลูกๆต้องอ่อนไหว ทั้งผู้ชาย ทั้งผู้หญิง หลวงพ่อขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า สภาพสังคมยุคปัจจุบันนี้ อันตราย อันตรายมากๆจงคิดและคำนึงอยู่ในใจตลอดเวลาว่า เรามี พ่อกับแม่อยู่ที่บ้าน คอยให้กำลังใจแก่เรา อดอยากลำบากเพียงใดก็ตาม เพื่อลูกได้ดี แต่ขอให้ลูกๆนะ คิดสำเนียกอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะต้องเอาใบประกาศนียบัตร ไปให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจให้ได้ โปรดอย่านำหลานตัวน้อยๆไปให้ท่านชื่นใจเป็นเด็ดขาด อย่าให้หลวงพ่อเว้าไทยเถอะ มันบ่คัก เว้าก็เว้าได้อยู่ดอก บ่ได้ย่านดอกเว้าไทย พอสำเนียงหลวงพ่อก็บ่คือลาวปานใด ดัดจริตก็ได้อยู่ดอก หลวงพ่อเคย พอหลวงพ่อ เข้าอบรมกรมประชาสัมพันธ์ ได้ใบประกาศมาพร้อม เป็นผู้ผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ได้ เบามวนว่าได้ก็ได้ นั่งอยู่ในนี่บ่ทุกคนหลวงพ่อท่าเลย ท่าหอดรองอธิการ โฆษกอยู่ในนี่ท่าบ่ทุกคนเลย ใครสิเบามวนกว่ากัน ถ้าหลวงพ่อสิดัดจริตเด้ ฟังอยู่บ่ฟังหลวงพ่อดัดจริต ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ทำการออกกระจายเสียงด้วยขนาดคลื่นแปดวาสิบห้าศอกสามเมตรถั่วเขียว ในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex เบาเป็นอยู่นี่เนาะ มันเป็นเบาแบบเล่าผู้ลางคนสถานีวิทยุคนหลายเดียว ที่นี่สถานีวิทยุชุมชนว่า เป็นหลงสาวเพิ่น จัดรายการเพลงเพิ่นว่า จังสันก็ได้จัดน้ำเขา ถ้าจัดสไตล์แบบวัยรุ่นแห้งง่ายลูก สวัสดีครับไปกับเพลงวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ง่ายๆครับ กระจอกเลย อันหมู่เข้ามาหูจักเวลาเวลาเพิ่นนั่นอืดอยู่หั่นล่ะท่าแต่ผู้สาวเพิ่นอยู่หั่นน่ะ ยืนจุ้ยอยู่ยันแต่เพิ่นบ่รอ เสื้อเขาในเขาเอาเขาในเพิ่นก็บอกเขาในเพิ่นย่านเขาบ่ฮู้ว่าเพิ่นแอวยาว ตั้งแต่มาปฐมนิเทศก็ยังแต่งโตขี้ลายล่ะ เฮ็ดจังได๋บัดหามันเฮียนต่อไป เฮ้อ เฮ้อ เขาที่มนต์มาด่าตัว มาให้สติ ทุกปีล่ะ ราชภัฏนี่เขาหล่อใส่หลวงพ่อพระเจ้า อืม เท่าพระได้ก็เอิ้นใส่ หลวงพ่อประเทศสิ่งบาท อ่าบ่แม่นเทศให้คนเหงานอน ธรรมเทศแบบนั้นนะปั๊บ พอออกก็เหงานอนพอพอออก วันนี้อาตมาภาคมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนาโปรดนักศึกษาใหม่ ตั้งใจฟังเถิดอยู่ข้างหลังก็หลับไปเถิดว่า นั่งไปนั่งมาเดี๋ยว โอ้ยมือหึงสิเศร้าเทศ นั่งไปนั่งมาปักไปห้องน้ำ บ่ต่อเด้อแนวนั้น เอาจ้อจ้อแคนแคนมาเลยบัดนี้เอาง่ายๆลูก หลวงพ่อว่าแต่เริ่มต้นว่าสิ่งที่หักเหที่น่ากลัวที่สุดก็คือในมหาวิทยาลัยราชภัฏเรา ผู้ละคนตั้งใจมาเฮียนอีหลีเด้ อันนี้ยกตัวอย่างผู้บ่าวว่า ตั้งใจมาเฮียน เฮียนไปเฮียนมา เห็นผู้สาวว่านี่ ปีสองก็สนใจมึงนี่มึงอย่างนี้ตัวอะไรแล้ว อีหลีบอกอีหลีเนี่ยเขายิ้มจะมึงไล่มือแล้วมึงมึงเลย ที่แรกเราตั้งใจเฮียนอยู่ไปผู้สาวมาคุยนั่นคุยนี่ไปปั๊บ กินข้าวเที่ยงน้ำกันบ่ ผมบ่มีหยังแล้วก็อยู่ตรงนู้นใส่กันเลยแล้วครับ บ่เป็นหยังหรอกไปน้ำกันไปน้ำกันผู้สาวหล่อไปข้าวเดียว เอาไปเอามาใกล้ชิด สายตาเธอเล้าโลมตลอดเวลา หัวใจเลยละห้อย เอาไปเอามาบัดนี้เฮียนหนังสือบ่รู้เรื่องละ ไม่ยิ่งก็คือกัน มานี่ก็ตั้งใจเฮียนก็เฮียนคักๆแน่ลูกบ่จำเป็นจะสิไปแทงหนาหลาย ผู้สาวปึก วัยรุ่นวัยแรกแย้มไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องสำอางมากมาย ผิวมันเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติมัน จะครีมนั่นจะครีมนี่ซื้อมาประทินวสัน ผิวจะเนียนไม่ใช่นิเวีย ผมจะสลวยไม่ใช่สันซิวเอาบ่จะคีบหนวดบ่จะอะไรอย่าให้มันโอเวอร์เกินไป หูจักพอดี แต่ละบาทแต่ละสตางค์คู่มือนี่บาทน้ำมันลิตรเท่าใด ถามเจ้าของเองเมืองว่าหาได้มื้อละจักบาท ลิโตนบ่แม่เฮ็ดให้อยู่บ้านพ่อเฮ็ดให้อยู่บ้าน ลูกสาวหน้าเจ้าคนนี่ เกือบเบิด เคยถามพ่อบอก พ่อครับเป็นหนี้ธกสตัวใด เคยถามบ่ บ่เกี่ยวครับมันเรื่องของผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปครับมันเรื่องของพ่อก็เฮ็ดเฮ็ดไป บ่มีก็หากู้ให้ได้ครับหน้าที่ของพ่อ หน้าที่พ่อเมียเนียนไปผมอยากได้โทรศัพท์ต้องได้ ตั้งหน้าตั้งตาผ่านโดยเฉพาะ อย่าคือจังสั้นเลยลูกถ้าคือจังสั้นน่ะอย่ามาเฮียน อย่าสิมาเฮียนว่าสิมาจุยหาเมีย ผู้สาวมัก ผู้ใดรอน่ะผู้สาวมักหลายๆนั่น ลูกหลา ผู้สาวก็แห้งเป็นตาสั่งอีหลีได้คู่มือนี่ ย่านถึงจะบ่ได้ผัว แต่งโตก็โบ้ยจะเป็นเพิ่นหัดจะเป็นเพิ่นขาดกระโปรงเขานี่ สะเบิดสะบาดมันจึงท่านสมัย มันท่านสมัยอยู่แล้วแต่มันท่านสมัยเขาเรียกว่าท่านสมัยอยากได้ผัวสิ สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลนี่แม่นเลย เขาในแวดวงหมู่เพิ่นดังพ่อหมู่ดอกเสียงเพิ่น โซ่อยู่บ่เศร้า เพิ่นว่าเพิ่นงามแต่ได้นั่น กันนี้กลุ่มเพิ่นนั่นล่ะสภาพจิต ระดับเดียวกัน อยู่ในเกรดเดียวกัน มักสแลสแลนจังสัน เศร้าซะลูกถ้าผู้ใดมีนิสัยจังสันพอเศร้าก็เศร้า ลูกฮูบ่วะนี่ ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่พูนปห้าปหกมาล่ะ เยาวชนนี่อันตรายมาก ลูกก็เฮี้ยนมาลูกก็เข้าใจแต่ละโรงเรียนแต่โรงเรียนลูกก็เข้าใจมสามก็อันตราย หลวงหลวงพ่อไปเทศบ่ได้เศร้าได้ตามสถานที่ศึกษานี่เขาสิ ใส่หลวงพ่อบ่เศร้าคือกัน พวกเจ้านี่เกตไข้แน่แล้วได้เข้ามหาลัย ราชภัฏได้ พวกเกตขี้ไล่โรยถ้วยของเขาเนี่ยก็สอบเขานี่บ่ได้ก็เขาโปลี โปลีบ่ได้ก็เขาเทคนิค เทคนิคบ่ได้ก็ว่าเขาเกษตร เกษตรบ่ได้ว่านี่วิไลอาชีพ ไปเบิ่งเด้อ ลูกไปเบิ่งรถหลวงพ่อไปทุกสถาบันเลยมหาลัยมหาสารคามหลวงพ่อก็ไปอุบลก็ไป เฮาได้ฟันฝ่าอุปสรรคมาเราหนึ่งในโรงเรียนนั้นเราได้ ภูมิใจเถิด ความตั้งใจเรา ตั้งให้มันตลอดลูก แต่ว่าทุกคนต้องมีอุปสรรค ผู้ลางคนอุปสรรคคืออะไร อุปสรรคของคนไม่มีตังค์ไม่มีทุนเรียนแต่ว่าอาศัยเรียนเก่ง แต่อุปสรรคผู้ลางคนบ้าน ตัวสำคัญเลยนะ มีเงินเรียนอะไรก็พร้อม อุปสรรคก็คืออะไรความรัก ความรักจะบั่นทอนการศึกษาการเรียนของเราเนี่ย ให้ลดเกรดลง หลวงพ่อมาเทศหลายเถื่อแล้ว จบจากสถาบันมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตกงานเท่าไหร่ ถาม ถามดูก็ได้ที่สอบบรรจุไหนไม่ได้เพราะอะไร หลวงพ่อถาม เวลาครูจัดกิจกรรมอะไรอาจารย์จัดกิจกรรมอะไรไม่สนใจว่า มิแต่สิเที่ยว วันนี้ อาจารย์นัดนะ คณะนั้นคณะนี้นะนะไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมูนัดได้กินเหล้าสังสรรค์วันเกิดนี่ เฮ้ยกูเฮียนเฮียนกับโอ้ย มือเดียวผู้สาวกูก็ไป ผู้สาวมึงก็ไป เฮ้ยกูไม่มีเงิน กูต่อก่อนเลย เอาพนันหมอไป ขาดกิจกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า บัดไปสอบสัมภาษณ์บาดนี้ เขาก็สอบสัมภาษณ์เขาก็ เอาเรื่องปัจจุบันเอาเรื่องสภาพสิ่งแวดล้อมที่เราได้ อบรมมา ไปตอบเขาว่าได้แล้วสิไปสอบบรรจุอย่างใด พอจบไปปั๊บ ผู้ลางคนเนี่ย ตกงานมาราธอนเดี๋ยวนี้ตั้งเกือบแปดปียังบ่ได้เพราะหยังเพิ่นไปเอากันตั้งแต่อยู่มาเฮียนเสีย ใบประกาศของเธอก็คือหลานน้อย สอบบรรจุไสก็บ่ได้ เพราะหยัง ดวงชะตาถ้าต้องการตำแหน่งหน้าที่การงาน ถ้าคุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนั้นสูงส่งได้ดีปั๊บ อุปสรรคก็คือถ้าได้เมียหรือได้ผัว มันคู่กันเนี่ย ถ้าไปได้ผัวได้เมียปั๊บ งานเจ้าก็บ่ได้ ถ้าเจ้าเสียงานก่อนผัวเมียไว้ทีหลังถ้าบ่ได้คือตัวนี้ได้บ่เสืออยากเอาก็เอาบ่ได้เงิน <laughs> จะว่าอยากให้ลูกๆนั่น คึดคักๆได้ลูกเด้อเอาหัวคืดยาวข้อคืด แต่งโตก็ให้เกียรติสถาบันแน่ อย่าอยากจุยหลายเขาหู้อยู่ดอกว่ารอบรอน่ะ หลวงพ่อขี่รถเข้ามาเนี่ยผมยาวตึกซึกซิดว่าสันโอ้ยบักเถิกได้เดียวนี่ เนกไทเนี่ยก็ปลูกร้อยไส้โอ้ยเจิญผลหล่อแห้งเสื้อจุยทั้งนอกยางจกกระเป๋า ผู้สาวกูก็ไม่ยังไงนี่เจ้านี้ยังอยู่ขนาดไหนกูจะไม่ได้บอกกันได้ว่าสัน นางยืนรัดอยู่หันล่ะ อันพวกจังสันนะคดจังสันนะเฮียนบ่จบหรอกไม่จบก็บ่มีคุณภาพ เพราะอะไรสำเนียงส่อภาษากิริยามันส่อสกุล เอาแต่ใจเจ้าของ คันเบาอย่างแนวหนึ่งเอ้ยสิบอกเยอะหลวงพ่อนี่ก็เรื่องวัยรุ่นเขา ธรรมดาแหละครับวัยรุ่นเมื่อต้องสิทธิ์แน่เสยแน่นะครับ ก็โพดไป พอเศร้าก็เศร้าแต่งโตดีๆครับบัดเขากุ้มผู้ดีเขาบัดนี้เขาสิเดียวเบิ่งเขาได้บาดนี้ ลูกชายใครละนะ หน้าตาก็ดีดีดูการแต่งตัวดูไม่ได้เลย ไม่รับหรอก ถ้าเธออยากทำงานไปตัดผมใหม่สักก็ถือว่า <laughs> ถ้าโบเย็นเกรดอันดับหนึ่งเด้อถ้าเกรดอันดับหนึ่งช่างเขาเถอะเขาไว้ผมยาวก็ไม่เป็นไรแต่เขาเรียนเก่งมากเลยอันดับหนึ่งในมหาลัยราชภัฏอุบลก็เป็นแต่ยกย่องอยู่ ผมยาวแล้วปึ๊กเขาไปตื้อปีกที่ อาศัยเส้น จำไว้นะลูกเด้อ หลวงพ่อห่วงอย่างเดียวเลยหลวงพ่อเห็นมาแล้ว มาเทศหลายเทือแล้ว ขาประจำแล้วรู้พฤติกรรมแล้ว หัวใจเราต้องเข้มแข็ง ได้ยินบ่ลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายตัวจริง ผู้สาวเว้านำ รูปหล่อขอบคุณครับ บ่เบานั่นในบ่สนใจก็ดีคือยิงแท้บ่ได้ยิงหรอกครับ ผมเข้มแข็งครับ แข็งอีหลีบ่ แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เบาน้ำมันคือเสยแท้กับบริเสยนี่ครับเบาน้ำอยู่ครับ ไปกินข้าวน้ำกันมาได้บอกเรื่องหนังน้ำกันมาได้บอกหัวใจอยากไปอยู่ครับ หัวใจเรียกร้องมากเลยครับ แต่ผมยานมันแพ้ตลอดครับ หลวงพ่อบอกผมให้เข้มแข็ง ผมต้องแข็งครับ เห็นไหม ถ้าผู้สาวตื้อไปหอดห้อง กลับไปซะครับ มาดูไปเลยครับผมหน้ามืดเลยครับ แต่ว่าผู้สาวผู้ละคนบัดโอ้โหตาช้างสู้ไม่ได้ มืดก็ดีที่หลักขอจะเฮ็ดให้หน้าสว่าง ขอลองด้วยครับ ถ้าอยากให้ผมมักไม่เหี้ยนแข่งกันครับ ถ้าคุณเกรดสี่ ผมเกรดสาม หัวใจสี่ห้องผมยกให้คุณขี้ใส่เยี่ยวใส่คนเดียวเลยครับ ได้ยินบอกบอกเถิก ใส่ความรอให้เป็นประโยชน์ ถ้าผู้สาวตื่นหลายๆรักก็ได้ ผมบ่รังเกียจหรอกครับ แต่ขอให้เฮี้ยนให้เก่ง ความคิดของผมก็มีคือคุณนั่นแหละครับ ความต้องการผมก็มีทุกอย่างแหละครับ แต่ผมอดครับ อย่าสิหล่อล้อมอย่าสิเอากองไฟมาเผาผมดูหลาย ขอลองเด้อครับเด้อแม่ผมสิเสียใจถ้าหากผมเฮี้ยนแข่งกัน กลับไปเถิดที่รักอ่าอย่างเงี้ยบอกเบาดีๆกอดข้อออกมาส่งข้างนอกเลย อ่าแต่อย่าสิไปสไลด์เลย ว่ามันกอดข้อมาส่งจูงแขนมาส่งก่อนจาก kiss me goodbye เพราะว่า บ่ได้เด้อเว้ย มียิ่งคือกันนั่นแหละ ท่านผู้บ่าวเตอร์คนสวย ขอบคุณนะคะเด้อ บ่ว่างในบ่ครับ ว่างอยู่ ยามว่าง บ่ไปทำนะบ่ครับ จักสิไปทำให้ยังดูกระดอกกระเดียมบ่เป็นแนว ข่อยเป็นแม่ยิ่งเด้ ไปนับเจ้าดูๆเนาะแต่บ้านสิว่าข่อย อยากได้ผัว ก็อยากได้อยู่ดอก แต่อดเอา ฟังหลวงพ่อเว้าแล้ว เราไม่ยิ่งนี่จะเสีย เสียประวัติง่าย เราลูกไม่ยิ่งทุกคนจำไว้เลยว่าผู้ชายนี่ปากโป่งเด้ ปากไวเด้ เวลาเขาได้เฮาปั๊บเลยเห็นหมู่ถามเลยเด้เสี่ยวกันน่ะมันบ่ปิดบังเด้บักเถิกน่ะ ปีนี้ผู้สาวนั่นน่ะเมื่อคืนนี้ รวมรัตตอนเลย กูยังเหมือนกาไปไหนกูก็ไปสไลด์สองคนหน่อย มื้อใดแล้วมึงสิเมียนเมา มื้อแรงล่ะบ่ได้ พอเมียนเมาแล้วก็เสร็จแล้วกู เอาไปเอามาได้พอละถ้ามึงเลิกกับผู้สาวมึงโอ้นี่กูก็ได้ในมือสองกูก็ต้อนรับ บักเถิกมันเป็นอย่างนั้นเลย อย่าสิใจง่ายได้ไม่ยิ่งนี่ยินว่าเรา ว่ามึงเฮ็ดตาเหลือมเมาๆใส่ เดี๋ยวนี้หลวงพ่อเห็นหม้อหนึ่งหม้อสองหม้อสามโอ้ยอันตรายเลยไปอบรมนักเรียนตัวหน่อยๆพนมอนปหกซ้ำลูก ติดยาเสพติดสูบยาสูบยาบ้า เข้าขอดได้ไข่ ทหารอบรมผลพนังเหงานอนหลวงพ่อเทศไปเฮ้ย เป็นยังไงจะเหงานอน
เมื่อยครับ
เป็นยังจะเมื่อย
นอนเด้อ
เป็นยังไงจะนอนเด็กบักหน่อยๆมูข้างกันบ่
มันเบิ่งต้องแนดครับ
โปร ปหกหูจังน้องแนทเหรอ ปัตตโท เบิ่งที่เด้อ บ้านในหลวงพ่อไปเทศโรงเรียน มัธยมคุขัน ไปอบรมมหนึ่งมสองมสามเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าหลวงพ่อจะไปอบรมบ่ได้เพิ่นก็นั่งคุยกันพอเต็มปั๊บกระเป๋านั่งกึบเพิ่นก็เปิดออกมาเลยกระป๋องแป้งเพิ่นอันแป้งตลับ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ลิปสติกทาแป้งป๊าดตะโท เห็นผู้บ่าว
เฮ้ยน่ะบักต้อมบักต้อมผู้บ่าวกู
ไผจีบแล้วมึงระวังแล้วกูตบเลยเด้อเพราะว่าปัตตะโท เล็กหน่อยมสามลูก ขี่มอเตอร์ไซค์อัดสีบุญบังไฟหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่อยู่แถวบ้านหลวงพ่อ
ไปไปไปบุญบังไฟทำกัน
ครับครับ รถหลวงพ่อไปติดนั่นนะรถหลวงพ่อจอดติดปั๊บไปขี่แฟดมาตั้งแต่พวกกระเบากันแห้ง
นี่ห่านี่ซาซาเลยสิบ่ทันปักตอบ
ไปไปล่าบักเถิกอยู่น้ำว่านบุญบังไฟ บักกะนึงพระรูปล้อบักตองวันนี้
เฮ้ยบักตองนั่นบักตอง
พระประหลัดบักตองเฝ้าเมื่อเลยแล้ววันนี้ เพราะว่าอันสาวเขมรไล่เพิ่น
ไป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 
พระ ขี่มอเตอร์ไซค์อัดสี่หมอก็เฝ้าแลนเขาเงื่อนเลยแล้ว ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกในเด้อพ่อผู้อยู่แต่ก็เดินปึ้ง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  ผู้สาวอัดสี่จอดเอ๊ะ
พ่อใหญ่ไอ้ตองอยู่ปะคะ
มันบอกว่าบ่อยู่
เราคือจะมาว่างั้นเราไปใส่คะ
จากเดแต่ว่ามันบอกว่าบ่อยู่
ตอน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 ไหนเราจะมาคะ
มันบอกว่าบ่อยู่ แม่ใหญ่ย่ำมา
อีน่า มึงเป็นอย่างคือสิมาหาหลานกูคุมือเถอะ หลานกูบ่ดื้อเด้อ อยากเป็น อยากเป็นหลานไผ่แม่อยู่บ่ ถ้าอยากเป็นหลานไผ่แม่ใหญ่ก็ เฮียนเก่งๆเด้อได้ที่หนึ่งมาโลด
มาหาผู้ชายจังสิบ่เศร้านี่ประเภทนี้บ่มีตัวแม่เป็นสาวแม่ก็บ่ดื้อปั้นนี่
เมื่อชนะอย่ามาจักเทื่อ
บ่กล้ามาเลยล่ะ เดี๋ยวนี้น้ำมันนอกเป็น เป็นหมดละลูก อันตรายหลายหลาย ลูกทุกคนนี่เป็นคนที่มีหัวพัฒนาได้ดีแล้ว ที่สอบเข้ามหาลัยได้ หลวงพ่อภูมิใจน้ำลายหลาย หลวงพ่อจึงย่านอย่างเดียว ย่านมาเอาเมียก่อน ย่านมาเอาผัวก่อน วันศุกร์วันเสาร์กลับบ้านเฝ้าไปเฮ็ดให้น้องเบิง เป็นแบบอย่างให้น้องเบิง เมื่อบ้านแม่มาแล้วต้องหูจักกะ หูจักบ่ายแม่เนี่ยซักสินให้แม่เนี่ย กวดเฮือนถูเฮือนให้แม่เฮ็ดให้น้องเบิง สอนน้องเวลาเอื้อยบ่อยู่ว่าอ้ายบ่อยู่เฮ็ดจังซี่เด้อล่ะเด้อเด้อว่าแน่อันนี้บ่ยอมเมื่อได้ผู้ลางคน แห้งบาดตาดิ โตทำลายที่จะเฮ็ดให้เงินเฮาลอยหลอลงไปหลายที่สุดก็คือตัวโทรศัพท์ โอ้ยเดี๋ยวนี้ แต่ละหัวต้องเสียเลยยางขี้ไล่ที่สุดก็เดือนละสามร้อย ที่จะต้องเสียเงิน ถือบังคับแห้งโปรโมชั่นถือบาทนี่ ว่าแต่บ่ายเข่ากับ
อยู่บ้างนี่อยู่บ้างนี่ จะได้กระหามาได้บอกแม่นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้
พูดโทษบ่ได้เลยสายบ่ว่าง กินเข่าอยู่กระโทษ วันไหนก็สวย เห็นหยัง
พี่ขาว
ไม่ยิ่งกระโทษหาตั้งแต่หม้อหนึ่งลูกเอ้ย โทษหาแต่ผู้บ่าว เอาไปเอามาเนี่ยแต่ละมือแต่ละเว้นนั่น ไม่ได้สนใจเรื่องบ้านเรื่องซองเลย ผู้บ่าวโทษนั่น เอามาคุยกันนะนะ เอามาเถียงพี่
เดี๋ยวไปเด้อ
มึงไปใส่อะไรนะ
ไปเอาหนังสือวิทยาศาสตร์กับอีติ๋มก่อน
ขี่แงนอ้อมไปพุ่น พุ่นไปนั่งคุยกับผู้บ่าวอยู่ทงพุ่น ไปกอดคอเออเอ้าอยู่พุ่น ผู้ว่าได้นี่นักเรียนมสามนี่เสียตัวกันเยอะแล้ว ดื้อชนิดว่าโอ้โหหลวงพ่อฟังแล้วตกใจเลยนะ ตกใจเลยลูก เออ ตลาดคลองถมแย่เข้าไปแย่เข้าไปแย่เข้าไปเบิดมันเอาหนังไปขายนั่นมันมันมีหนังอันไหนอย่างเดียวเดี๋ยวมันหนังอัน ประเภท เป็นตาช่างนั่นไปนะ บ้านนอกเดี๋ยวนี้ก็ได้เครื่องซีดีเบิดทุกบ้านไผก็ได้ราคาถูกเบิด ไปเปิดเบิงหมอหนึ่งบาทนี่โอ้ยครอบครัวอยู่ดีสำบาย สอนลูกสอนเต้าดีดีนั่งนั่งก็ดี